บันยิป สัตว์ประหลาดแห่งออสเตรเลีย บันยิปเป็นสัตว์ประหลาดในตำนานพื้นบ้านของชาวอะบอริจินี ซึ่งเป็นชนพื้นเมืองของออสเตรเลีย เชื่อกันว่าบันยิปอาศัยอยู่ในแหล่งน้ำจืด เช่น แม่น้ำ ลำธาร หนองบึง และทะเลสาบ บันยิปมีรูปร่างหน้าตาที่หลากหลายตามคำบอกเล่าของผู้คนที่เคยพบเห็น โดยส่วนใหญ่จะอธิบายว่าบันยิปมีขนาดใหญ่ มีส่วนหัวเหมือนสุนัขหรือวัว มีลำตัวยาวเหมือนงูหรือจระเข้ และมีหางคล้ายปลาหรืองูทะเล บันยิปยังมีเสียงร้องที่ดังก้องน่ากลัว บางครั้งก็ถูกอธิบายว่าเป็นสัตว์กินเนื้อที่ดุร้าย ชอบกินมนุษย์โดยเฉพาะผู้หญิงและเด็ก ความเชื่อเรื่องบันยิปมีกระจายอยู่ทั่วออสเตรเลีย โดยชาวอะบอริจินีเชื่อว่าบันยิปเป็นจิตวิญญาณของปีศาจที่สิงสถิตอยู่ในแหล่งน้ำ บันยิปถูกใช้เป็นเครื่องมือในการสอนเด็กๆ ไม่ให้ไปเล่นน้ำตามลำพัง เพราะอาจถูกบันยิปลากไปกินได้ แม้ว่าจะไม่มีหลักฐานทางวิทยาศาสตร์ ยืนยันการมีอยู่ของบันยิป แต่เรื่องราวของบันยิปยังคงเป็นตำนานที่เล่าขานกันมาจนถึงทุกวันนี้ บันยิปเป็นสัญลักษณ์ของธรรมชาติอันน่าอัศจรรย์และความน่ากลัวของออสเตรเลีย ตัวอย่างการพบเห็นบันยิปที่มีชื่อเสียงที่สุดเกิดขึ้นในปี พศ สองพันสี่ร้อยยี่สิบเอ็ด ที่เมืองเมลเบิร์น ประเทศออสเตรเลีย เด็กชายคนหนึ่งอ้างว่าเห็นบันยิปขนาดใหญ่กำลังว่ายน้ำอยู่ในแม่น้ำยารา เด็กชายคนนี้ถูกพาตัวไปพบแพทย์ และแพทย์ก็ให้การยืนยันว่าเด็กชายคนนี้ไม่ได้โกหก เรื่องราวนี้ถูกพิมพ์ลงในหนังสือพิมพ์ และกลายเป็นข่าวที่โด่งดังไปทั่วออสเตรเลีย ในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า มีการค้นพบซากของสัตว์ประหลาดในแหล่งน้ำแห่งหนึ่ง ในรัฐวิกตอเรีย ประเทศออสเตรเลีย ซากสัตว์ประหลาดตัวนี้มีขนาดยาวประมาณ ห้า เมตร มีส่วนหัวเหมือนสุนัข มีลำตัวยาวเหมือนงู และหางคล้ายปลา ซากสัตว์ประหลาดตัวนี้ถูกส่งไปตรวจสอบที่มหาวิทยาลัยเมลเบิร์น แต่ผลการตรวจสอบพบว่าซากสัตว์ประหลาดตัวนี้เป็นแค่สัตว์ประเภทจระเข้ที่สูญพันธุ์ไปแล้ว ถึงแม้ว่าซากสัตว์ประหลาดที่พบในรัฐวิกตอเรียจะไม่ใช่บันยิป แต่ก็สร้างความตื่นเต้นให้กับผู้คนที่สนใจเรื่องสัตว์ประหลาด หลายคนเชื่อว่าซากสัตว์ประหลาดตัวนี้อาจเป็นหลักฐานที่ยืนยันการมีอยู่ของบันยิป อย่างไรก็ตามความเชื่อเรื่องบันยิปก็ยังคงเป็นที่นิยมในหมู่ชาวออสเตรเลีย บันยิปเป็นตำนานพื้นบ้านที่เล่าขานกันมานับศตวรรษ และยังคงเป็นแรงบันดาลใจในงานศิลปะวรรณกรรมและภาพยนตร์อีกมากมาย